สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้เบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับศึก เอ เอฟ ซี Champions League นะครับหลังเกมของแบงคอกและบุรีรัมย์เป็นยังไงบ้างในรอบแบ่งกลุ่ม เจอกับทางชุนบุกสำหรับทาง บี ยู แล้วก็บุรีรัมย์เนี่ยบุกไปเจอโคฟุนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปนี้ใครดูอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมหยิบรายละเอียดมาพูดว่ามันตรงกับใจคุณหรือเปล่าคุณเห็นอะไรข้อดีข้อเสียจากการเล่นแมตช์นี้จะมาต่อยอดยังไงในเกมนัดต่อไปนะครับแล้วก็แผนที่ต้องมองต่อไปถึงการเล่นในลีกด้วยเพื่อต่อยอดนะครับไปถึงโปรแกรมที่ได้พักในช่วงของทีมชาติด้วยนะครับโอ้มันก็เป็นอะไรที่ต่อกันเป็นโดมิโนเลยนะครับใครสนใจก็อย่าลืมนะครับติดตามกันได้ในช่องทางของเราตลอดเลยนะครับคิดไซโค้งกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube และก็ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับฝากกดติดตามกันด้วยส่วนสินค้าของโกหมึกยังอุดหนุนกันได้นะครับก็ซื้อเลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็เกือบทุกสาขานะที่ที่จะมีแพ็กเกจที่คุณอาจจะรออยู่เช่นหมึกคาราเกะหมึกหยองนะครับหรือว่าแพ็กเกจใหม่ล่าสุดนะครับก็คือเมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบรสมะพร้าวนะครับก็ ความหวานเนี่ยใช้ หญ้าหวานนะครับก็ใครที่เป็นสายสุขภาพจะรู้แล้วว่ามันกินแล้วมันดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
โกหมึกหยอง
โกมึกหยัง
ปลาหมึกแท้ย่างจนหอมรสจัดจ้านหยองนุ่มแซ่บซีดเคี้ยวหนึบโกหมึกหยองยังมีโกหมึกหมึกอบกรอบปรุงรสและอีกหลายรสต้องลอง
ไปเริ่มต้นที่หลังเกมของสาย H นะครับแบบจุใจเลยครับวอนฟเรสโคฟุครับก็เอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป หนึ่งศูนย์ นะครับโคฟุเนี่ยเป็นทีมจาก J League ทู หรือว่า J League สอง นะครับทีมในลีกรองที่คว้าแชมป์ Emperor Cup มาแล้วก็ได้สิทธิ์มาเล่นในถ้วยสโมสรเอเชียใบใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยแล้วก็ใช้สนามกีฬาแห่งชาติโตเกียวเป็นรังเหย้านะครับก็มีแฟนบอลไปชมเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสอง คนนะครับเอาจริงรวมกันเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าฐานแฟนคลับของโคฟูเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักราวๆ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปในคลิปที่มีการแนะนำเรื่องราวของโคฟุก่อนเจอกับบุรีรัมย์นะครับอาร์เธอร์ปาปาสกุนซือของปราสาทสายฟ้าเนี่ยสลับสองตำแหน่งจากเกมแรกที่เปิดบ้านเอาชนะเจ้อเจียง สี่หนึ่ง ในศึก เอ ซี แอล นะครับโดยศศลักษณ์ไหประโคนแล้วก็สุภชัยใจเด็ดเนี่ยสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรกแทนที่ของพีระดลฉ่ำรัศมีแล้วก็นิโคลาคาโดโซนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลของคู่นี้บุรีรัมย์ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ห้าสิบหกต่อ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนการจ่ายบอลเนี่ยดูจะใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง ส่วนโคฟูเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง โอกาสในการยิงเนี่ยกลายเป็นว่าโคฟูทำได้ดีกว่านะครับ สิบสาม ครั้ง แต่ก็ไม่ได้เยอะกว่ามากมายหรอกครับ เพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยยิงน้อยกว่าครั้งเดียวเอง แต่การยิงเข้ากรอบเนี่ยต่างกันครึ่งๆเลยนะครับ เพราะว่า สิบสาม ครั้งของโคฟูเนี่ยยิงเข้ากรอบไป หก ครั้งได้มา หนึ่ง ประตู ขณะที่บุรีรัมย์ สิบสอง ครั้งนะครับ ยิงเข้ากรอบไปเพียงแค่ สาม ครั้ง มาดูภาพนี้กันดีกว่านะครับ เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนว่าการขึ้นบอลของทั้ง สาม ส่วนของสนามเต็มพื้นที่นะครับ ตั้งแต่ตรงกลางด้านซ้ายและก็ด้านขวาเป็นยังไงนะครับ ก็เรียกว่าพื้นที่ Final Third นะครับ ที่เราหยิบมาให้ดูกันนะครับ โดยบุรีรัมย์เนี่ย ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เจาะตรงกลาง แล้วก็ทางซ้ายเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่ของรามิลเชดาเยฟ และก็ทางขวานะครับ สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่โคฟุนะครับก็ย้อนสอนทางฝั่งเดียวกันเนี่ยแหละครับ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บอลสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็คือการเล่นเกม transition ก็สังเกตนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ในการเล่นบอลด้านข้างเนี่ยมันก็ต้องดูสถานการณ์ว่าฝั่งไหนคู่แข่งขึ้นเกมเยอะ เมื่อคู่แข่งขึ้นเกมก็รอดักตัดครับพอดักตัดบอลได้เนี่ยพื้นที่หลังบ้านจะเปิดก็โจมตีในฝั่งนั้นนะครับ พูดถึงสนามกีฬาแห่งชาติที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับที่โตเกียวเนี่ยบริเวณใกล้จุดเตะมุมเนี่ยมันมีรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับ มีการปูหญ้าให้เกินไปถึงลู่วิ่งเลยนะครับ เพราะว่าสนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยมันจะสามารถจัดการแข่งขันไม่ไม่ใช่ฟุตบอลอย่างเดียว ก็เหมือนราชมังคลากีฬาสถานนะครับ จัดกรีธงกรีฑาอะไรก็ได้นะครับ คือมันต้องหลากหลายประเภท พอปูไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็แน่นอน เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยได้เตะมุมแบบถนัดถนัดนะครับ ซึ่งธีราทรบุญมาทันก็ถือว่าได้ประโยชน์จากหลายจังหวะในเกมนี้เช่นเดียวกับทางโคฟุนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยทั้งสองทีมเกือบจะได้ประตูจากลูกด้านข้างเยอะมากๆ แต่ในที่สุดทางฝั่งของโคฟุนะครับก็มาทำได้สำเร็จในช่วงท้ายเกม ประตูชัยเนี่ยก็คือผู้เล่นตัวสำรองนะครับโมโตกิฮาเซกาวะในวัย ยี่สิบสี่ ปี อดีตทีมชาติญี่ปุ่นรุ่น ยู สิบหก นะครับก็ลงมาแทนที่ของเกตูริโอนาที ห้าสิบแปด แล้วก็มาทำประตูชัยนาที เก้าสิบ นะครับ หลังเกมอาร์เธอร์ปาปาสกุนซือของบุรีรัมย์เนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีช่วงเวลาที่ทำได้ดี ตัวเขาเองเนี่ยเสียดายมากกับผลการแข่งขัน แล้วก็ต้องยอมรับว่าโคฟูเนี่ยเล่นเกม pressing ใส่บุรีรัมย์ได้ดีจริงๆ แล้วจังหวะการขึ้นเกมจากแดนหลังเนี่ยลูกทีมก็ทำไม่ละเอียดพอก็ต้องกลับมาทำงานกันให้หนักขึ้นโดยเฉพาะการตั้งเกมขึ้นไปให้ได้เกินครึ่งสนาม และต้องกล้าที่จะเล่นกล้าที่จะออกบอลมากกว่านี้เพื่อสร้างโอกาสในการยิงประตูให้มากขึ้นนะครับ ก็พูดได้ตรงเลยแหละครับ เพราะว่าคนขึ้นบอลของบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ ถ้าผมดูเนี่ยมีสองคนครับที่เคลื่อนที่เยอะมาก แล้วก็ไปทั่วสนามเลย ซึ่งคนนี้ไม่แปลกใจนะครับ ดูภาพของธีราทรบุญมาทันนะครับ ก็จะขึ้นทางฝั่งขวาเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยพื้นที่สีเขียวๆเห็นไหมครับ ตั้งแต่เขียวเข้ม แล้วก็เป็นจุดๆ รวมถึงสีน้ำเงินเนี่ยนี่คือจุดที่ธีราทรเคลื่อนที่ไปทั่วเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องไปเตะลูกนิ่งด้วย หรือว่าเล่นฟรีคิก หรือว่าออกบอลแทบจะทุกจังหวะ แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเกมระดับแบบนี้นะครับ หรือว่าทุกครั้งที่เราเห็นธีราทรเล่นเนี่ย การออกบอลของธีราทรแม่นยำก็จริงนะครับ แต่มันต้องรอจังหวะให้ธีราทรเนี่ยมาเซตบอลมาออกบอล การแทงบอลทุกครั้งเนี่ยคู่แข่งจะรู้ว่าบุรีรัมย์มีคนจ่าย killer pass ทะลุทะลวงแบบจริงๆจังๆแล้วก็หวังผลได้เนี่ยคืออุ้มคนเดียวมันก็เลยทำให้ฟุตบอลของบุรีรัมย์จังหวะที่เด็ดที่ขาดเนี่ยคู่แข่งจะรู้นะครับว่าบอลต้องออกที่ใครขณะที่หนึ่งคนครับบอลหนึ่งต่อหนึ่งดีขึ้นความฟิตลงตัวนั่นคือรามิลเชดาเยฟนะครับการออกบอลของรามิลเชดาเยฟส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการไปสู่เส้นแล้วหาจังหวะในการเปิดหรือว่าการตัดเข้าในและก็ยิงประตูซึ่งรามิลเนี่ยนะครับเคลื่อนที่เป็นรองเพียงแค่ธีราทรคนเดียวในการเล่นแมตช์นี้นะครับแต่ถ้าเกิดดูจากภาพนี้นะต้องยอมรับนะครับว่าการเคลื่อนที่ก็ยังไม่เพียงพอกับคุณภาพของเกมที่บุรีรัมย์ควรทำได้ดีกว่านี้นะครับคราวนี้มาดูตัวบุกซึ่งสี่ตัวหลักๆที่เป็นความหวังในการผลิตสกอร์ของปราสาทสายฟ้าเนี่ยมีอยู่สี่คนนะครับในเกมนี้บุรีรัมย์เนี่ยเล่นหน้าตัวเดียวนะครับเป็นหน้าที่ของลอสนาดูบูย่าแล้วก็ปีกซ้ายขวาเนี่ยจะมีรามิลเชดาเยฟแล้วก็ดิมิทรูคาโดโซที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาและสุภชัยใจเด็ดเนี่ยเป็นหน้าต่ำคราวนี้มาดูครับสี่คนนี้นะครับผมรวมสถิติมาให้ได้เห็นนะครับว่าถ้าเป็นรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยแต่ละคนทำหน้าที่ได้ดีขนาดไหนนะครับการจ่ายบอลครับดิมิทรูคาโดโซลงมาเป็นสำรองนะครับได้จ่ายบอลเพียงแค่เจ็ดครั้งเท่านั้นถือว่าน้อยมากๆนะครับกับการลงมาเป็นผู้เล่นทีเด็ดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาในการลงเล่นของเขาเนี่ยเหลือเลยนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนลงมานาทีหกสิบกว่าๆกลายเป็นว่าช่วงที่เหลือเนี่ยการโซโล่เดี่ยวของเขาเนี่ยอาจจะเป็นทีเด็ดซะส่วนใหญ่แต่การเล่นร่วมเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรแต่การจ่ายบอลน้อยก็ถือว่าสถิติไม่แย่นะครับ แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงที่สุดในผู้เล่นตัวรุกทุกคนแต่เวลาในการลงเล่นเขาน้อยด้วยนะครับเมื่อโดนบอลน้อยโอกาสพลาดน้อยเนี่ยก็ถือว่าไม่แปลกส่วนรามิลเชดาเยฟนะครับมีโอกาสสัมผัสบอลสามสิบเจ็ดครั้งเป็นตัวขึ้นบอลหลักของบุรีรัมย์ในเกมนี้นะครับถ้าไม่นับธีราทรที่ไม่ใช่ผู้เล่นในเกมรุกแบบเต็มๆเป็นคนเคลื่อนบอลตรงกลางซะมากกว่านะครับเชดาเยฟเนี่ยมีความแม่นยำในการจ่าย แปดสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สุภชัยใจเด็ดแล้วก็ลอนซาดาดูมูย่าเนี่ยก็ได้บอลถือว่าเป็นตัวเลขระดับที่ค่อนไปทางน้อยนะครับสิบห้ากับสิบเก้าครั้งแล้วความแม่นยำระดับเฉลี่ยไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับในการฝากความหวังในเกมรุกนัดนี้ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเจอบีบด้วยครับก็เลยเล่นยากบางทีก็เสียบอลโดนตัดฟาวล์นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติของเกมคุณภาพที่เกิดขึ้นในเวทีสโมสรเอเชียซึ่งสโมสรเจลีกพวกนี้นะครับเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับจังหวะในการตัดบอลแล้วก็หยุดเกมคู่แข่งอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของการดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับทั้งการชนะแล้วก็แพ้ที่น่าสนใจในสี่คนนี้และต้องบอกว่าน่าผิดหวังมากก็คือการลงมาของดิมิทรูคาโดโซนะครับเปลี่ยนเกมไม่ได้ครับไม่สามารถดวลกับคู่แข่งชนะได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับในขณะที่โดนคู่แข่งแย่งบอลได้ถึงห้าครั้งด้วยกันในขณะที่การดวลกันกับคู่แข่งเนี่ยก็โดนเลี้ยงหลบโดนเอาชนะไปถึงห้าครั้งด้วยกันแต่คนที่เด่นเนี่ยคือสุภชัยนะครับทำหน้าที่ได้ดีมากเพราะว่าเขาไม่แพ้คู่แข่งในการดวลกันเลยนะครับเอาชนะได้ห้าครั้งรวดแต่คนที่ต้องใช้ การเล่นบอลแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้าดิมิทรูคาโดโซมาก็คือรามิลเชดาเยฟครับมีโอกาส สิบสอง ครั้งในการดวลกับคู่แข่งทั้งเกมนะครับชนะไปเจ็ดและก็แพ้ไปห้าในขณะที่ลอนซาน่าดูบูย่าเป็นตัวความหวังที่สุดในการพักบอลปรากฏว่าเสียบอลให้กับคู่แข่งคือแพ้ไปถึงสิบเอ็ดครั้งนะครับและชนะไปได้แปดก็ถือว่าอัตราส่วนไม่ได้แย่นะครับแต่สิ่งที่ไม่เข้าเป้าก็คือการดวลลูกกลางอากาศครับดูบูย่าเนี่ยแพ้มากกว่าชนะนะครับเพราะว่าเขาแพ้คู่แข่งไปเก้าครั้งในการดวลลูกกลางอากาศและก็ชนะไปเพียงแค่หกครั้งคราวนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องครับในเรื่องของเกมรุกกับการสร้างสรรค์โอกาสที่เป็นทีเด็ดนะครับชี้เป็นชี้ตายเกมปรากฏว่าสี่คนนี้ครับมีคนมีโอกาสได้ยิงเพียงแค่สองคนเท่านั้นคือสุภชัยและก็ดูบูย่าซึ่งจริงๆก็ไม่แปลกนะครับเพราะสองคนนี้มีหน้าที่ในการจบสกอร์แต่ผู้เล่นเกมรุกที่ต้องมีหน้าที่ในการยิงเนี่ยนะครับ ดูบูย่าเป็นคนเดียวที่ยิงเข้ากรอบเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับตลอดทั้งเกมและก็ยิงออกนอกกรอบไปสองครั้งส่วนสุภชัยเนี่ยมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งก็ยิงไม่เข้ากรอบด้วยนะครับส่วนการสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยสุภชัยกับดูบูย่าเนี่ยเข้าใจได้นะครับว่าไม่จำเป็นต้องสร้างสรรค์โอกาสมากมีหน้าที่ในการเข้าชาร์จหรือหาจังหวะในการยิงประตูได้คนละครั้งไม่แปลกแต่ตัวอย่างดิมิทรูคาโดโซและรามิลเชลเยฟเนี่ยมีโอกาสสร้างสรรค์บอลให้เพื่อนยิงประตูได้เพียงแค่คนละครั้งเท่านั้นตลอดทั้งเกมก็ถือว่าโคฟูเนี่ยสเกาคู่แข่งมาดีมากๆนะครับโดยรวมแล้วผลงานของบุรีรัมย์นะครับถ้าดูในเกมเยือนนี่คือความจริงในการแข่งขันเวทีสโมสรเอเชียบุรีรัมย์จะได้รับรู้นะครับว่าการเตรียมทีมที่แท้จริงอย่างที่เห็นกันในไทยลีกว่าบุรีรัมย์แข็งแกร่งเนี่ยไปเล่นในเวที เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยสถิติมันฟ้องอยู่นะครับว่าเจ็ดเกมหลังสุดในการไปเยือนเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด บุกแพ้ชนบุก ศูนย์ต่อสอง สองพันสิบเก้า นะครับเล่นสามนัดแพ้อุระวะ ศูนย์ต่อสาม แพ้ปักกิ่งกัวอัน ศูนย์ต่อสอง แล้วก็บุกเสมอชุนบุก ศูนย์ศูนย์ นี่คือการเสมอเกมเดียวนะครับในเจ็ดเกมหลังส่วนอีกสามเกมล่าสุดเนี่ยนะครับในปี สองพันยี่สิบ ก็แพ้ช่างไห่พอร์ตไป ศูนย์ต่อสาม แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแพ้จุดโทษแดกู สองต่อสาม ในรอบเพลย์ออฟรอบสุดท้ายหลังเสมอกันในเวลา หนึ่งต่อหนึ่ง และเกมล่าสุดกับโคฟูเนี่ยแหละครับก็แพ้ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นอกจากนี้ครับการแพ้กับโคฟูยังทำให้การฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ หกสิบห้า ปีให้กับคุณเนวินชิดชอบอาจจะไม่ perfect นะครับก็คือถ้าเป่าเค้กนี่ก็เป่าไม่เต็มปอดนะครับเอาเป็นว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็เป็นที่น่าเสียดายเพราะว่าโดนกดดันในช่วงท้ายแค่ไม่กี่นาทีนะครับก่อนจะหมดเวลาถึงขั้นมาเสียประตูเลยซึ่งมีการส่งสัญญาณมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเหมือนบอลจะชนเสาไปทีนึงนะครับติดบล็อกศิวรักษ์เนี่ยก็พยายามเซฟไปหลายทีแล้วแต่มันก็โดนจนได้ซึ่งตลอดเกมเนี่ยนะครับเอาตรงๆเลยโอกาสก่อนหน้าที่บุรีรัมย์จะมาโดนบี้ในช่วงท้ายๆเนี่ยก็มีโอกาสยิงแทบจะพอๆกันเลยครับมาดูตารางคะแนนดีกว่าครับในกลุ่มนี้กลายเป็นว่าสองนัดเนี่ยเมลเบิร์นซิตี้กับโคฟุนะครับมีสี่แต้มเท่ากันผลต่างประตูได้เสียเท่ากันแต่ว่าเมลเบิร์นเนี่ยมีประตูได้ที่ดีกว่าลูกหนึ่งนะครับบุรีรัมย์ก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับแพ้ในเกมนี้แต่พวกเขาเนี่ยก็ชนะในเกมแรกตุนไว้ก่อนนะครับมีสามคะแนนส่วนเจ้าเจียงเป็นทีมเดียวนะครับที่ยังไม่ชนะใคร แพ้ สอง เกมรวด นัดต่อไปนะครับ บุรีรัมย์จะเปิดช้างอารีนารับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี ในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ในศึกไทยลีกนะครับ ในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ส่วนเกม เอ ซี แอล เนี่ยจะกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งคือ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ เปิดบ้านเจอกับเมลเบิร์นซิตี้ก็เป็นเกมที่ต้องวัดเลยแหละครับ ในเวลา ห้าโมงเย็น และหนึ่งคู่ หกโมงเย็นนะครับ เจ้าเจียงเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคฟุ กลุ่มนี้กลายเป็นว่าเหมือนจะแบเบอร์แต่ไปๆมาอาจจะเป็นงูกินหางก็ได้นะครับส่วนหนึ่งคู่ครับในสาย F Bangkok ที่เอาชนะชลบุก สามสอง เนี่ยนะครับ ก็เป็นการเล่นในบ้านเกมแรกในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มของ Bangkok เป็นนัดประวัติศาสตร์ของแข้งเทพนะครับ เจอกับชุนบุกอดีตแชมป์ เอ ซี แอล รายการนี้ถึง สอง สมัยนะครับ ในปี สองพันหก แล้วก็ สองพันสิบหก โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเนี่ยก็ยึดระบบ สี่สามสาม เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไปเปลี่ยนวิธีการในการเข้าทำและเน้นความแม่นยำให้มากขึ้น และการ transition จากการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกของโค้ชแบนเนี่ยไม่ได้เด็ดแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเปลี่ยนจากรุกเป็นรับก็เร็วด้วย และเกมในเอเชียเนี่ยนักเตะไทยอ่อนเรื่องพวกนี้ แต่โค้ชแบนเนี่ยมาขันน็อตนะครับ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูดีขึ้นสำหรับทางแข้งเทพในซีซั่นนี้นะครับ เซตคนแรกก็เซตเดิมเลยนะครับ เหมือนเกมที่บุกไปชนะ ไลออนซิตี้เซลเลอร์ สองหนึ่ง และเป็นการแซงชนะด้วย ก็ทำให้พวกเขามั่นใจในการบุกไปเยือน เพราะกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้แบงคอกเองเนี่ยก็เล่นตามจังหวะของเกม และดูแล้วเนี่ยนัดนี้เป็นกำไรครับเล่นดีไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง พวกเขาก็ได้ประโยชน์เต็มๆ กับการเจอยอดทีมอย่างชลบุกที่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะอยู่ช่วงขาลงด้วยนะครับ เพราะฟอร์มเนี่ยก็ไม่ค่อยดี กุนซือของชลบุกก็คือแดนเปเตสคูครับ อดีตฟูลแบ็กของเชลซี และตำนานทีมชาติโรมาเนีย ทำหน้าที่ในการเป็นกุนซือ และก็มีนักเตะตัวทีเด็ดนะครับ นั่นก็คือฮันคโยวอน นานาบัวเต็ง และกุสตาโว ศูนย์หน้าบราซิล ลงเป็น สิบเอ็ด คนแรกครับ การครองบอลเนี่ยสถิติสรุปออกมานะครับ ครึ่งแรกแบงคอกเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนชลบุก สี่สิบเก้า ก็แทบจะเท่ากันเลยนะครับ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นทีมเยือนชลบุกนะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบงคอกเนี่ยเหลือแค่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือรอโต้ครับ คือแบงคอกเนี่ยมองถึงการเล่นแล้วเสมอไม่ขี้เหร่ในเกมนัดนี้ แต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ส่วนหนึ่งนะครับ มีความมั่นใจขึ้นมาหลังจากที่ยิง สาม ประตูรวดนะครับ แล้วก็แซง ซึ่งในตรงเนี้ยมันก็เป็นแรงผลักดันที่ดีแน่ในเกมต่อๆไปของพวกเขา การจ่ายบอลของแบงคอกดูจะยังเป็นรองแน่นอนนะครับ เพราะว่าการเล่นดูจะยังเป็นรองชลบุกแน่นอน เพราะว่าด้วยรูปเกมเนี่ยพวกเขาตั้งใจจะรับและก็โต้ ก็จบที่ สามร้อย ครั้งต่อ สี่ร้อยสิบ ครั้ง ฟาวเท่ากันที่ เก้า ครั้งนะครับ โอกาสของแบงคอกได้ยิงไป เจ็ด ครั้ง เข้ากรอบ ห้า ได้ สาม ลูก ถือว่าเกมนี้เนี่ยทำการบ้านมาดีมากๆนะครับ แล้วก็เฉียบคมจริงๆ ส่วนชลบุกนะครับ มีโอกาสยิงน้อยกว่าครั้งเดียว คือ หก ครั้ง เข้ากรอบ สอง เป็นประตู สอง สถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเกมนี้ชลบุกไม่ได้แย่นะครับ แต่เกมรับของแบงคอกก็ช่วยกันได้ดี และความเฉียบคมของเกมโต้กลับที่แบงคอกเนี่ยใช้เป็นจุดเด่นในการเล่นในยุคของโค้ชแบนมาตลอดเนี่ยเริ่มจะผลิดอกออกผลแล้วนะครับ ดูภาพนี้กันดีกว่าครับ พื้นที่ Final Third นะครับ ก็คือพื้นที่อันตรายสุดท้ายเนี่ย ถ้าดูของแบงคอกตรงกลาง สาม สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เจาะไปแล้วก็ทางขวาเนี่ย สามสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางซ้ายเนี่ย สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือค่าเฉลี่ยที่ perfect มากนะครับเพราะว่าฟุตบอลมัน balance ครับมันเล่นได้หมดเลยไม่เด่นข้างใดข้างหนึ่งนะครับคือเจาะเข้าทำเต็มพื้นที่สนามซ้ายบ้างขวาบ้างตรงกลางบ้างอันนี้แหละครับคือสิ่งที่ทีมฟุตบอลทุกทีมอยากได้นะครับคือถ้าเล่นแบบนี้ได้เนี่ยคู่แข่งจะลำบากครับอ้าวจะจับทางซ้ายทางขวาก็มีถ้าจับตรงกลางเดี๋ยวมันออกทางขวาจะไปจับทางขวาเดี๋ยวทางซ้ายมันก็เล่นได้อันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าทำได้นะครับทุกทีมบอลไทยจะพัฒนาไปเลยครับส่วนชุนบุกเนี่ยมีผู้เล่นญี่ปุ่นหนึ่งเดียวอย่างจุนอามาโนะนะครับถ้าใครดูเกมเมื่อวานเนี่ยจะคุ้นชื่อนี้มากเพราะว่าจุนอามาโนะเนี่ยคืออดีตเพื่อนร่วมทีมของธีราทรบุญมาทันสมัยเล่นด้วยกันที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับลงเป็นสิบเอ็ดตัวแรกด้วยแบงคอกครับหลังจากที่คว้าสามแต้มเป็นเกมแรกในบ้านเป็นประวัติศาสตร์ในศึก เอ ซี แอล เนี่ยนะครับพวกเขายังทำให้ชุนบุกเนี่ยแพ้นอกบ้านใน เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบเก้าเกมนะครับหลังจากที่ครั้งล่าสุดเนี่ยพวกเขาไปแพ้ให้กับโยโกฮาม่าหนึ่งต่อสี่ในยุคที่มีธีราทรบุญมาทันนะครับเล่นอยู่กับมารินอสเมื่อปี สองพันยี่สิบ นู่นแหละครับคือเขาแกร่งมากนะครับในการเล่นทั้งในบ้านและก็นอกบ้านแต่ว่าเราสามารถเอาชนะได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆมาดูภาพนี้ครับมาดูการเคลื่อนที่ของผู้เล่นเกมรุกที่เด่นมากๆนะครับสามคนทั้งมามูดรุ่งรัตน์และก็วิลเลนโมต้าส่วนผสมค่อนข้างลงตัวนะครับและดูสิครับจุดที่ทั้งสามคนเคลื่อนไปเนี่ยนะครับช่วยกันเต็มพื้นที่สนามเลยนะครับทั้งสองครึ่งก็จะเห็นนะครับว่าถ้าจะวิ่งแล้วมีเกมคุณภาพเนี่ยคุณต้องทำได้ขนาดนี้ไม่ใช่ว่าเด่นข้างใดข้างหนึ่งซึ่งวันนี้ครับ บี ยู ทำได้จริงๆตามสถิตินะครับก็อย่างที่เห็นตามภาพเลยอันนี้ต้องยอมรับว่ามันแม่นยำมากๆนะครับตัวเลขไม่โกหกใครแล้วก็มาดูครับย่อยรายละเอียดรุ่งรัตน์มามูดและก็วิลเลนโมตาสัมผัสบอลไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าแบงคอกเนี่ยเลือกจะเล่นเกมรับแล้วก็รอโต้กลับก็จะ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้เร็วแล้วไม่ค่อยเสียบอลกลางทางส่วนใหญ่เนี่ยจะหาโอกาสในการจบได้ตลอดนะครับเข้าไม่เข้าก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งแต่บอลจะตายไปเลยบางทียิงติดเซฟบางทียิงออกแต่ไม่เคยโดนโต้กลับย้อนคืนจากชนบุกแบบจังหวะ สามสี่ ครั้งต่อเนื่องอันนี้ไม่ค่อยมีก็เลยทำให้แบงคอกเนี่ยรักษา smooth ของเกมได้ทั้งที่ทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้จ่ายบอลดีเลยนะครับโมต้ากลายเป็นคนที่จ่ายบอลแม่นยำมากที่สุดกับโอกาสในการพักบอลให้เพื่อน แปดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่พวกเขาเนี่ยสามารถทำได้ดีในการเล่นเกมรุกภาพรวมทั้งที่การดวลคู่แข่งก็ไม่ได้เยอะนะครับจำนวนตัวเลขเห็นไหมครับทางฝั่งของรุ่งรัฐก็ดวลคู่แข่งชนะสองแพ้หนึ่งทางฝั่งของมามูดดวลคู่แข่งห้าครั้งชนะสองแพ้สามโมต้าดวลคู่แข่งหกครั้งชนะสี่แพ้สองคือมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นจุดเด่นเลยครับแต่พอเล่นโดยรวมแล้วมันกลมกล่อมมาดูเกมรุกก็ได้นะครับที่เด็ดที่ขาดมันวัดตรงนี้นะครับไม่ได้ใช้ปริมาณในการจ่ายบอลมากมายแต่มีสองในสามคนที่ทำประตูได้นั่นคือรุ่งรัฐ และก็โมตาและโอกาสในการยิงถือว่าแม่นยำนะครับเพราะว่ายิงกันคนละสองครั้งแล้วก็ได้มาคนละหนึ่งประตูและโอกาสในการสร้างสรรค์เกมเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับทั้งสามคนเนี่ยสร้างโอกาสรวมกันได้ห้าครั้งโดยมามูเนี่ยไม่ได้สร้างโอกาสให้เพื่อนยิงประตูเลยนะครับเป็นรุ่งรัฐสร้างโอกาสให้เพื่อนยิงสองครั้งแล้วก็โมต้าสร้างโอกาสให้เพื่อนยิงสามครั้งก็เป็นการจ่ายบอลให้กันเองเนี่ยแหละครับเล่นร่วมกันสามตัวนี้มีความหมายกับแบงคอกมากนะครับใครคนใดคนหนึ่งเจ็บผมบอกเลยว่า บี ยู ยวบแน่ๆครับและการชนะสองเกมทำให้พวกเขาขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนะครับมีหกคะแนนเต็มที่สองเป็นชลบุกนะครับพลาดท่าแพ้มีสามแต้มแต่ว่าทุกอย่างยังเดินต่อได้ครับเพราะเกมกลุ่มนี้เนี่ยผมว่าถ้าดูตามมาตรฐานแบงคอกควรจะเข้ารอบแชมป์กลุ่มควรจะเป็นชลบุกแต่สถานการณ์ณตอนนี้สองเกมกลายเป็นทีมแข้งเทพนะครับที่ทำได้ดูดีกว่าแล้วซิตี้เซเลอร์ก็สามแต้มเท่ากันนะดูแล้วคิดฉีเนี่ยเกมหน้าถ้ายังไม่ชนะก็น่าจะไปเป็นทีมแรกด้วยนะครับฉะนั้นนัดต่อไปก็ถือว่าน่าติดตามในสายนี้นะครับเพราะว่าคิดฉีเนี่ยแพ้แล้วซิตี้เซเลอร์ไปหนึ่งต่อสองนัดที่สามเนี่ยชลบุกนะครับจะเจอกับไลออนซิตี้เซเลอร์เวลาห้าโมงเย็นแข่งขันก็คือพุธที่สิบห้าตุลาคมนะครับแล้วก็ บี ยู จะเตะเป็นคู่ที่สองในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับบุกไปเยือนคิดฉีนะครับทีมบ๊วยของตารางซึ่งเคยเจอกันในเกมอุ่นเครื่องที่ไทยนะครับซึ่ง บี ยู เนี่ยก็เอาชนะไปได้สามประตูต่อสองแต่ว่าเกมอุ่นเครื่องมันก็เป็นการเจอกันของผู้เล่นชุดใหญ่เพียงแค่ควอเตอร์เดียวนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวสำรองลงไปวัดอะไรกันไม่ได้มากแต่ก็ได้เห็นเนื้อเห็นตัวกันบ้างโค้ชแบงค์ให้สัมภาษณ์นะครับว่าแม้ชุนบุกเนี่ยจะมาแบบไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เพราะว่ามีผู้เล่นติดทีมชาติเอเชียนเกมและมีตัวบาดเจ็บแต่ว่าไม่ประมาทและเล่นอย่างมีวินัยซึ่งมันจะมีเกมที่ช่วงหนึ่งเนี่ยเอียงไปทางชลบุกจากการที่ชลบุกเนี่ยมาขึ้นนำที่ทศวรรษเนี่ยมงทำเข้าประตูตัวเองแต่จุดเปลี่ยนอยู่ที่รุ่งรัฐมาตีเสมอในช่วงเวลาที่เหมาะสมทำให้โมเมนตัมเกมเนี่ยมันกลับมาอยู่ทางฝั่งของลูกทีมและครึ่งหลังก็กลับมาเล่นด้วยความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะโดนกดดันก็มีเกม transition ที่ดีและก็หวังว่าจังหวะ transition เนี่ยจะมีเยอะเพื่อทำให้นักเตะเนี่ยสามารถจับจังหวะและทำประตูได้และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่านักเตะเล่นด้วยวินัยทั้งเกมรุกและก็เกมรับส่วนรุ่งรัฐนะครับก็ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะหนักมากๆแล้วก็ชุนบุกที่ บี ยู ชนะได้เนี่ยก็อย่างที่โค้ชแบนบอกคือว่านักเตะเขามาตัวไม่ครบแล้วก็ล้ามาจากเกมลีกซึ่งเป็นผลดีกับแข้งเทพในเกมนัดนี้และทุกคนเนี่ยช่วยกันเล่นช่วยกันไล่มากสปิริตทีมยอดเยี่ยมทำให้คว้าสามแต้มมาได้เรื่องของฟอร์มที่ดีก็ขอยกเครดิตให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีส่วนช่วยตัวเขาเนี่ยนะครับเค้นฟอร์มเก่งมาได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอายุใกล้ๆกันก็เลยสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวจากความล้มเหลวกันมาหลายฤดูกาลปีนี้พอทำได้ดีก็อยากจะต่อยอดเพื่อความสำเร็จในรายการใดรายการหนึ่งนะครับสรุปเงินรางวัลของทั้งสามทีมตัวแทนจากไทยที่เล่นในรอบแบ่งกลุ่มนะครับทีมชนะเนี่ยจะได้ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐถ้าเกิดคิดเป็นเงินดอลลาร์ณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นแปดพัน กับห้าสิบสองบาทเสมอเนี่ยจะได้ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับเป็นเงินไทยคือ สามแสนเจ็ด จ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบ บาท แพ้ไม่ได้เงินนะครับ ส่วนค่าเดินทางก็จะมีในฐานะทีมเยือนก็จะได้นัดละ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เป็นเงินไทยคือ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท อันนี้คิดแบบเน็ตๆตามค่าเงินเมื่อวานที่ผ่านมาในวันแข่งขันเลย ซึ่งรับเยอะสุดตอนนี้แบงคอกนะครับ ชนะ สอง เกมรวด มีค่าเดินทาง หนึ่ง นัดในการบุกไปเยือน Lion City Sailor รวมแล้วนะครับ ฟันกำไรไปเต็มๆเลยครับ ตอนนี้มีเงินเข้ากระเป๋า ห้าล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท รองลงมานะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ บวกค่าเดินทางอีก หนึ่ง นัด ในฐานะทีมเยือนที่บุกไปเยือนโคฟุล่าสุด รวมแล้วบุรีรัมย์นะครับ ได้ สามล้านห้าแสนสามหมื่นสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน บี จี แพ้ สอง เกมรวดนะครับ ไม่ได้เงินรางวัล แต่มีค่าเดินทางในฐานะทีมเยือนที่ไปเยือนอุนซันฮุนไดนะครับ ได้มา สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบ บาท เห็นไหมครับ ตัวเลขของ บี ยู และก็บุรีรัมย์เนี่ยเยอะมากนะครับ อย่าง บี ยู เนี่ยสองนัดชนะรวด คุณคิดดูแล้วกัน นี่มันเกินครึ่งหนึ่งของเงินรางวัลแชมป์ไทยลีก สิบ ล้านบาทแล้วนะครับ ก็เป็นความสำเร็จของสโมสรไทย ซึ่งเป็นทีมที่มีงบประมาณในการคาดหวังถึงการประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่า เอ ซี แอล จะเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับ ที่ต้องโฟกัสเลย เพราะว่ามันสร้างเงินสร้างกำไร แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับสโมสรแน่นอน ปิดท้ายที่เบื้องหลังความสำเร็จของนักเตะไทยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่กับสโมสรไทย สาม ทีมนี้ แต่ก็ไปโลดแล่นในเจลีก และก็มีโอกาสลงเล่นในสีเสื้อของอุระวะเรียบร้อยแล้วนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญาครับ ใช้เวลา สิบสอง นาทีครับ ในการยิงประตูให้กับอุระวะเรสไดมอนด์ หลังจากที่ซัดลูกปิดท้ายเอาชนะฮานอย เอฟ ซี ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก หกต่อศูนย์ นะครับ เจ้าบุ๊กเนี่ยลงเล่นนาที เจ็ดสิบสาม ก่อนที่เขาเนี่ยจะยิงประตูนาที แปดสิบห้า ก็กลายเป็นนักเตะไทยที่ค้าแข้งกับสโมสรในญี่ปุ่น แล้วใช้เวลาน้อยสุดในการซัดประตูแรกนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือธีรศิลป์แดงดาครับที่เคยทำได้สมัยกับซานเฟชเช่ฮิโรชิมาด้วยเวลา ยี่สิบหก นาทีนะครับที่ใช้ในการยิงประตู หลังเกมครับทางชินโซโคโรกิในวัย สามสิบเจ็ด ปีนะครับที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในตำนานของสโมสร หลังจากลงเล่นในทีมกว่า สามร้อย เกม แล้วก็ยิงได้มากถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลูกนะครับ โดยเขาอยู่กับทีมมานานถึง สิบ ปีแล้ว โคโรกิเนี่ยเป็นนักเตะซีเนียร์ของทีมครับ เป็นพี่เบิ้มนั่นแหละ ก็เป็นคนลากบอลเข้าไป ยิงในจังหวะหลุดเดี่ยว ก่อนจะติดบล็อก แล้วบอลเนี่ยกระเด้งไปเข้าทางของเอกนิษฐ์ และเอกนิษฐ์ก็ยิงซ้ำเข้าไป โคโรกิชื่นชมบุ๊กนะครับ บอกว่าประตูแรกที่น้องยิงได้เนี่ย ตัวของเขาเนี่ยมีการพูดคุยกับเอกนิษฐ์บอกว่าให้มั่นใจ และให้กล้ายิงไว้ก่อน มองหาตัวของเขาครับ ที่เหลือไม่ต้องห่วง แล้วเดี๋ยวเขาจะจัดการให้เอง ก่อนที่เขาจะเดินลงสนามเนี่ยนะครับ โคโรกิพูดประโยคนี้กับเอกนิษฐ์เพื่อปลุกใจ แต่จริงๆแล้วนะครับ ในใจลึกๆเนี่ย เขาก็คิดว่าการยิงประตูแรกในเกมแรก มันไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งเขาก็เผื่อใจว่าเอกนิษฐ์เนี่ยอาจจะยิงไม่ได้ในเกมนี้ แต่แล้วเขาก็คิดผิดครับ เขาบอกว่าพูดตรงๆ ไม่ได้คิดว่าเอกนิษฐ์จะยิงได้ ที่พูดไปแบบนั้นเนี่ย เพราะอยากจะช่วยเหลือ หมายความว่าให้กำลังใจ ให้พลัง ไม่ให้น้องกดดัน และเขาก็พยายามมองหา เอกนิษฐ์อยู่ตลอดเวลาแต่น่าเสียดายที่ลูกนั้นเนี่ยเขายิงแล้วไม่เข้าอันนี้โคโรกิเล่นมุกส่งท้ายนะครับมีการอธิบายเพิ่มเติมเหมือนกันจากสำนักข่าวที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือสกาโนวะ ดอท เจ แปด บอกว่าโคโรกิเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่มีโอกาสฝึกซ้อมแบบใกล้ชิดกับเอกนิษฐ์มากที่สุดในทีมและตัวเขาเนี่ยชื่นชอบในความพยายามของเอกนิษฐ์สิ่งที่โคโรกิอยากจะเห็นคือการที่เอกนิษฐ์เนี่ยสามารถเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมได้เหมือนกับที่ชนาธิปสงกระสินและสุภโชคเนี่ยเคยฝากผลงานเอาไว้เขาบอกว่านักเตะอย่างชนาธิปและก็สุภโชคเนี่ยเห็นกับตามาแล้วว่านักเตะไทยหลายคนที่มาที่นี่ประสบความสำเร็จและเอกนิษฐ์เนี่ยก็ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่เพราะว่าเอกนิษฐ์เป็นนักเตะที่มีศักยภาพดีอยู่แล้วมีความมุ่งมั่นด้วยและเขาก็รู้ว่าเอกนิษฐ์จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆได้หลังจากนี้แน่นอนถ้าเขาได้รับโอกาส และทั้งหมดนี้นะครับก็คือบทสรุปผลการแข่งขันของ Bangkok United แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับชอบไม่ชอบไงก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมผมขาดตกประเด็นไหนไปคอมเมนต์มาได้นะครับยังตามอ่านอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาในการตอบมากนักแต่ว่าเดี๋ยวปรับกันใหม่นะครับอะไรที่ตอบได้ก็เดี๋ยวจะดึงมานะครับแล้วมาทำคอนเทนต์ที่สามารถที่จะทำให้มันเกิดการโต้ตอบกันระหว่างลูกเพจของเราคนติดตามของเรานะครับจะได้เชื่อมต่อกันได้มากขึ้นนะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางคิดไซโค้งด้วยนะครับเจอใหม่ในคลิปต่อไปบอลไทยยังไงก็คิดไซโค้งสวัสดีครับ